สวัสดีครับ บ่ายวันนี้ก็พามาชม รังนกกระจาบ ครับ ตอนนี้มีอยู่สองชนิด คือไอ้ กระจาบสีดำกับ ไอ้นกกระจาบทอง ซึ่งกระจาบทองนี่รังของเขาก็จะ อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่ หรือเข้าตำราว่านกน้อยสร้าง รังแต่พอตัว ไม่เหมือนกับกระจาบสีดำที่ สลับสลวยสวยงาม อยู่กันเป็นกลุ่ม ส่วนกระจาบก็อยู่ทั่วไปช่วงนี้ก็จะมาครับ ช่วงที่เขาจะ เข้ากำลังสุกจะเก็บเกี่ยวในพวก นกกระจาบก็มาอยู่เยอะ กระจาบดำกับ กระจาบทองที่สีสดสวย เหมือนนกขมิ้น ตอนแรกผมเข้าใจว่านกขมิ้นนะครับ ส่วนกระจาบดำนี่เขาจะมี ฝีมือในการสร้าง รังที่สวยงาม ส่วนกระจาบทองก็ ทำแบบ ไม่ค่อยสวย ไม่เหมือนกับตัว ตัวสวยแต่ว่ารังไม่สวย ก็พออยู่ได้ครับ เข้าตำรานกน้อยสร้างรังแต่พอตัว สวัสดีครับ มีความสุขมากๆครับ